อย่าคิดว่าถ้าอ่อนแอก็แพ้ไป ปรับความคิดของตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง เราต้องไม่แพ้ สวัสดีครับพี่ธามนะครับ วันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงต้นปีนี้ แล้วก็เราควรจะทำอะไรกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ ย้อนกลับไปเมื่อต้นต้นปีมีข่าวข่าวที่โด่งดังมากก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของโรคระบาด COVID สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้นคนก็เริ่มที่จะรู้แล้วว่าโรคระบาดตอนนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงบ้าง ก็เริ่มมีการเตรียมตัวป้องกัน จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบหก มีนานะครับทางรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์ก็ได้มีประกาศขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆให้หยุดให้บริการสำหรับลูกค้าที่มานั่งรับประทานอาหารในร้าน แล้วก็ให้บริการแบบส่งกลับบ้านนะหรือให้มารับที่ร้าน ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีมีลูกค้านะครับลูกค้าจะค่อยๆหายไป เพราะว่าจะมีลูกค้าที่ตกค้างอยู่ที่เป็นนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วยอดขายก็หายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจนะครับแต่ว่าเราเป็นร้านเดียวที่ที่เปิด แล้วเราก็ยังเปิดจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะฮะในถนนเส้นนั้นเนี่ยทุกร้านปิดหมดเลย ที่เปิดเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ลูกค้ารู้ว่าเราไม่ได้ไปไหน การรับมือเนี่ยเราก็รับมือด้วยการเปลี่ยนวิธีการบริการลูกค้าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือส่งกลับไปที่บ้านหรือให้ลูกค้ามารับเอง แล้วก็สร้างนะฮะ landing page ใหม่ให้ลูกค้ามาสั่งอาหารในเว็บไซต์แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษนะครับเพื่อให้รายได้กับค่าใช้จ่ายมันถัวเฉลี่ยกันถ้าเกิดเราไปทำแต่ส่งกลับบ้านอย่างเดียวมีคนมารับไป อันนั้นเราก็จะต้องเสียคอมมิชชั่นหลายต่อ จริงๆแล้วเนี่ยระบบของที่ร้านเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนนะฮะก็ง่ายๆนะครับคือลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารเองชำระเงินเอง ไม่ว่าจะเป็นทางบัตรหรือเงินสดพนักงานไม่ได้สัมผัสเงินอยู่แล้วตั้งแต่เบื้องต้นนั่นคือวิธีการทำงานของที่ร้านตั้งแต่แรกๆนะครับจำนวนพนักงานในร้านเองเนี่ยก็มีแค่สองคน ซึ่งก็ไม่ได้มากนะครับซึ่งจริงๆถ้าจะว่าไปเนี่ยเรามีอยู่หกร้านเนี่ยบางร้านนี่อยู่คนเดียวด้วยซ้ำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะแค่ปรับความคิดของตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง แล้วก็ต้องยอมรับกับความจริงที่ต้องเกิดขึ้นไอ้คำว่า operational resilience เนี่ยหรือความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการในร้านอาหารเนี่ยเรามีมากเพราะว่าระบบเราเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างจะง่ายและชัดเจน มีขั้นตอนในการทำเนี่ยค่อนข้างจะสั้นใครๆก็สามารถทำผัดไทยได้ เรามีซอสเรามีน้ำแกงสำเร็จรูปที่เราใช้เวลาพัฒนามาประมาณ หกเจ็ด เดือนก่อนที่เราจะมาเปิดที่เนเธอร์แลนด์แล้วเราก็เพิ่มเมนูขึ้นมาอีกประมาณ สิบ เมนู เพื่อให้ครอบคลุมกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ อย่างเช่นผัดกระเพราสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยปรับคืองบประมาณทางด้านการตลาด เพราะว่าอันนี้เราต้องใช้ยิ่งต้องใช้เยอะขึ้นด้วยเพราะเราต้องการให้คนเห็นให้คนรู้ว่าเราไม่ไปไหน เรามี offer อะไรพิเศษบ้าง แล้วเราเป็นผู้บริหารสูงสุดเนี่ยเราต้องสื่อสารให้กับพนักงานทุกๆคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมา ตัดสินใจให้เฉียบคม อันนั้นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ตลอดเวลาและเสมอต้นเสมอปลาย ก็สามารถประคับประคองธุรกิจไปได้ วิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกท้อแท้นะครับ จริงๆแล้วผมมองว่ามันก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับมาทบทวนสิ่งที่เราทำนะฮะแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเกิดสภาวะเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะรับมืออย่างไรผมหวังว่าผู้ประกอบการทุกๆคนคงจะมีกำลังใจสร้างกำลังใจสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองนะฮะอย่าย่อท้อนะครับถือซะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็อย่าคิดว่าถ้าอ่อนแอก็แพ้ไป นะฮะเราต้องไม่แพ้ถึงเราจะถอยเราก็ถอยออกมาเพื่อตั้งหลักแล้วเราต้องกลับไปใหม่ที่แข็งแกร่งและเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม